อีกประเด็นหนึ่งเรื่องของอาชีพใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วเป็นการเตือนภัยคุณมินค่ะเพราะว่าคนไทยในปัจจุบันนะคะ อยากที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของภาครัฐได้ออกมาแจ้งเตือนนะคะ พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อการเชิญชวนสมัครงานออนไลน์ เรื่องเกาหลีเปิดรับแรงงานไปเก็บกะหล่ำปลีค่ะ ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็เปิดเผยค่ะว่า จากที่มีการโพสต์ข้อความที่มีการระบุว่าเกาหลีเปิดรับแรงงานเก็บกะหล่ำปลี โดยรัฐจัดส่งกรมจัดหางาน ซึ่งทางด้านของกระทรวงแรงงานค่ะได้ตรวจสอบข้อมูลและแจ้งว่าการโฆษณาจัดหางานเชิญชวนคนไทย หางานทำผ่านสื่อโซเชียลมีเดียดังกล่าว ไม่มีรายละเอียด ชื่อบริษัทจัดหางานตำแหน่งคุณสมบัติ ซึ่งไม่สามารถทำได้ เนื่องจากเป็นการฝ่าฝืน พระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2528 มีความผิดมาตรา 66 โดยการโฆษณาจัดหางานเพื่อหาคนไปทำงานต่างประเทศ สามารถทำได้ เฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ขอให้ผู้สนใจที่ทำงานต่างประเทศ ตรวจสอบข้อมูลของบริษัทจัดหางานให้ครบถ้วนก่อน สังเกตตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วน เช่น ชื่อบริษัท ลักษณะงาน ตำแหน่งที่เปิดรับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนหางานหรือนายจ้าง สถานประกอบการถูกหลอกลวงจากกลุ่มมิจฉาชีพ
หากมิจฉาชีพนะครับเข้ามาประชาสัมพันธ์เรื่องของข้อมูลหลอกลวงที่จะพาเรื่องแรงงานในพื้นที่ของท่านนะไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ชายขอบหรือว่าพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดก็ตามแต่หากเอ๊ะและสงสัยนะครับก็สายด่วนไปที่กรมการจัดหางานนะครับ1694หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงานครับ1506กด2ติดตามข่าวสารของกรมการจัดหางานได้ที่เว็บไซต์นะครับ
ค่ะ
www.doe.go.th นะครับ